รุ่นใหญ่พาซ่า
คุณหมอครับเรามาคุยกันถึงเรื่องโรคภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่ามันใช่โรคเดียวกับหัวใจวายไหมฮะ
คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่ามันคือโรคเดียวกัน แต่จริงๆแล้วกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยมันคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดหัวใจวาย เพราะว่าหัวใจวายคือภาวะที่หัวใจเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ คือก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่ามันก็มี
อืม
มันมีหลายสาเหตุ
สาเหตุอื่นๆได้ เช่น ลิ้นหัวใจทำงานผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ
มัน
เอาอย่างนี้หน้าที่ของหัวใจคือ
ปั๊ม
ปั๊มเลือดให้ไปทั่วร่างกายแต่ตัวมันอะต้องมี
สูบฉีดครับผม
ท่อน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำเลี้ยง
ก็คือเป็นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจอีกทีนึง
และไอ้เส้นเลือดตัวนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับหมอที่มันผิดปกติ
มันตันใช่พอมันตันปุ๊บก็ไม่มีท่อน้ำเลี้ยงมันก็ไม่ทำงาน
มัน ปั๊มไม่ทำงาน
ก็ทำให้หัวใจวายได้ สาเหตุเนี่ยเป็นไปได้หลายอย่างค่ะ ก็คือมันนับเป็นหนึ่งในโรคของความเสื่อมก็คือว่าเราเชื่อว่ามันมี
ครับ
พลาคหรือว่าเหมือนกับตะกรันอยู่ในหลอดเลือดนึกถึงท่อน้ำที่ใช้ไปนานๆเนาะก็
อ่า
แล้วก็มีของไป
เหมือนเป็นสนิมแล้วก็มีเกิดการอุดกั้นของท่อน้ำซึ่ง
อ่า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 
มันเกิดได้ 2แบบนะคะแบบ ค่อยๆเกิดกับแบบเฉียบพลัน แบบค่อยๆเกิดก็นึกถึงเหมือนท่อมันค่อยๆตัน
ครับ
ก็คืออายุมากขึ้นมันก็ค่อยๆพอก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 
เหมือนหินปูนสะสมไปเรื่อย
เหมือนหินปูนสะสมไปเรื่อยๆอันนั้นจะค่อยๆเกิดอาการ ก็จะมีเวลาให้มาหาหมอ
ครับ
ๆอ่า
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าอยู่ดีไอ้ตะกรันตรงนั้นเนี่ยมันเกิดฉีกขาดอยู่ภายในหลอดเลือด แล้วมันก็เกิดลิ่มเลือดอุดทันทีเลย
โอ้โห
ทำให้เลือดไม่ไหล ซึ่งแบบจากหัวใจที่เต้นๆอยู่ดีพอไม่มีเลือดปุ๊บเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจคล้ายๆกับว่ามันตกใจอะเต้นขึ้นมาอย่างแบบผิดจังหวะรุนแรง ซึ่งการเต้นผิดจังหวะรุนแรงนั้นเนี่ยทำให้หัวใจไม่บีบตัวเลย
อ๋อ
ทำให้คนไข้กลุ่มนั้นเนี่ยเสียชีวิตฉับพลัน
โอ้โห มันอันตรายนะ
แต่โชคดีที่คนเรามันมีเส้นเลือดอยู่3เส้น
ครับ
ก็คือบางคนเนี่ย ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้เพราะว่า
เส้นที่เหลือช่วยไป
เส้นที่เหลือช่วยเลี้ยงอยู่
โอ้แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะระวังตัวได้อะ
อ่าใช่ใช่วิธีการเตรียม
ก็การระวังตัวก็คือ
ป้องกันไว้ก่อน
ลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดนะคะปัจจัยเสี่ยงเช่น
อืม
โรคอ้วนเบาหวานไขมันความดันสูงสูบบุหรี่
อ่า อ่า
ความเครียด
ว้ายครบเลย
ใช่ <laughs> กำลังจะหันไปถามว่าเอ๊ะเหมือนจะมีครบ
รู้สึกจะครบเลยนะทำไมมันมาอยู่แถวนี้
เออ
ป๊อกป๊อกป๊อกไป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 
คือหลีกเลี่ยงพวกนี้ซะ
ใช่ค่ะแล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์
อืม
เอาโว้ย
เช่นแบบถ้าพ่อแม่เป็นโรคนี้เสียชีวิตตั้งแต่แบบอายุน้อยๆ
ครับ
น้อยน้อยกว่า 45 ปี อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ยาช่วยในการลดปัจจัยเสี่ยง เช่นยาลดไขมันกลุ่มสเตติน
อืม
หรือทานยาต้านเกล็ดเลือด
งั้นสรุปอาการของโรคนี้ชัดๆเลยครับคุณหมอ
อาการชัดๆคือเจ็บหรือบางคนก็ใช้คำว่าแน่นหน้าอก
อืม
นะคะ
อันนี้อันแรก
ทั่วๆไปบริเวณหน้าอกบางคนอาจจะมีร้าวไปแขนซ้าย
โอ้โห
ร้าวไปกรามร้าวไปคอสองข้างได้
เหรอ
ตรงนี้เลย
ค่ะบางที มีแค่ร้าวกรามอย่างเดียวไปหาหมอฟัน ปรากฏว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำฟันอยู่หัวใจหยุดเต้น
อุ้ย
ก็มี
มีใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
แต่มีแบบนั้นไม่บ่อยค่ะส่วนใหญ่ก็คืออาการที่พบได้บ่อยก็คือว่าเจ็บแน่นหน้าอก
อืม
บางทีเขาอาจจะถ้าเป็นเยอะก็หายใจไม่ออก
ครับ
อืม
หรือหมดสติไปเลย
อืม
บางคน
เจ็บจี๊ดในหัวใจ
มีผิดท่าอันนั้นก็ปิดมาหน่อยนึงเกี่ยวไหม
ผิดท่ามันก็ ทุกคนจะมันก็จะเจ็บแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่สักแบบ5นาที20นาทีเนี่ย
ครับ
ยังเจ็บอยู่ไปเถอะ
ก็ควรที่จะไปแล้ว
หาหมอเถอะ
ถูก
ง่ายๆเลยคุณผู้ชมเจอเร็วก็รักษาได้เร็ว
หายด้วย
และง่ายขึ้นหายด้วย
ง่ายขึ้นโอกาสรอดชีวิตสูง
มีสิทธิ์หาย
รุ่นใหญ่พาซ่า